ท่านใดนะคะที่กำลังมีอาการท้องเสียท้องผูกเรื้อรังหรือว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบมีอาการปวดท้องด้านซ้ายมีกรดไหลย้อนหรือว่าอุจจาระมีกลิ่นคาวมีเมือกควรดูทันทีเลยนะคะวันนี้ดิฉันค่ะจะมาตอบข้อสงสัยและแชร์เกี่ยวกับวิธีการรักษาโรคลำไส้อักเสบนะคะโรคลำไส้แปรปรวนหรือแม้กระทั่งนะคะปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารต่างๆให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะโปรดติดตามเลยนะคะวันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันค่ะคอมเมนต์แรกนะคะถามว่าฉันปวดท้องด้านซ้ายท้องเสีย ห้าถึงหก ครั้งต่อวันแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคลำไส้อักเสบหรือเปล่านะคะใช่แล้วล่ะค่ะอาการที่คุณเป็นตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบนะคะอาการที่พบบ่อยๆที่สุดในโรคลำไส้อักเสบเนี่ยอันดับแรกเลยจะมีอาการปวดท้องทางด้านซ้ายแล้วก็อาการที่สองนะคะจะมีอาการท้องอืดท้องแน่นรู้สึกแสบที่ท้องค่ะแล้วก็มีอาการกรดไหลย้อนร่วมขึ้นด้วยต่อไปนะคะอาการที่สามนะคะคืออาการท้องเสียหรือว่าท้องผูกนั่นเองอาการที่สี่นะคะคืออุจจาระมีเมือกหรือว่าเริ่มมีเลือดแล้วนะคะดังนั้นค่ะหากท่านใดใส่ใจหรือว่าสังเกตอาการเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะได้สามารถตรวจพบและรักษาได้ทันท่วงทีค่ะท่านใดมีคำถามนะคะสามารถทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะคะคอมเมนต์บอกว่าฉันเป็นโรคท้องผูกมาหลายปีแล้วทุกวันนี้นะคะดื่มน้ำกินผักมากแต่โรคก็ยังไม่ดีขึ้นไปเลยโอ้โหคุณสองคะเพื่อปรับปรุงอาการท้องผูกในนอกจากการกินผักให้มากๆดื่มน้ำเยอะๆและการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเรายังต้องเสริมจุลินทรีย์นะคะที่ดีให้กับร่างกายด้วยค่ะและเนี่ยค่ะคือปัญหาสำคัญถ้าระบบจุลินทรีย์ไม่สมดุลนะคะจะไม่สามารถนะคะย่อมเส้นใยของเราได้ทำให้เกิดความผิดปกติในการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้เลยอ่ะคำถามต่อไปนะคะมีคำถามว่าฉันเป็นโรคท้องเสียปวดท้องด้านซ้ายมา ห้าหก เดือนแล้วใช้ยามาหลายชนิดดื่มขมิ้นแล้วแต่ก็ยังไม่หายเลยตรงนี้นะคะให้สังเกตว่าโรคลำไส้อักเสบท้องเสียหรือท้องผูกเราต้องแก้ไขนะคะที่สาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริงถึงจะดีขึ้นอย่างสมบูรณ์เลยค่ะพวกยาแก้ปวดยาเคลื่อนที่ยาแก้ท้องเสียช่วยให้เราการดีขึ้นในแค่ขณะนั้นแต่การจะปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างยากค่ะแล้วหากใช้เวลานานก็จะไม่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะในฐานะของการเป็นเภสัชกรค่ะดิฉันแนะนำอย่างจริงใจเลยให้กับทุกคนว่าเมื่อนะคะเราสั่งยาให้กับผู้ป่วยไปเนี่ยจะแนะนำเลยค่ะว่าการใช้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะคะเพื่อช่วยปรับสมดุลระบบลำไส้ของเราเนี่ยสร้างชั้นป้องกันค่ะเพื่อแผลอักเสบเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะผู้ป่วยจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปเลยค่ะการใช้จุลินทรีย์นะคะที่เป็นประโยชน์พี่ต้องใช้จุลินทรีย์ Spo Royal ค่ะตัวนี้เลยค่ะ นี่นี่คือจุลินทรีย์นะคะที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษค่ะ ทั้งกล่องเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะคือได้รับการแนะนำจากแพทย์และผู้เชี่ยวชาญสำหรับผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคลำไส้และอาการลำไส้แปรปรวนค่ะ และยังสามารถนะคะแก้ไขปัญหาอาการท้องเสียหรือว่าท้องผูกได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะเขาจะมี ยี่สิบ หลอดนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะเขาจะมี ยี่สิบ หลอดแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็จะมีตัวบาซิลัสนะคะ ซับทิลิสนะคะ แล้วก็บาซิลัสนะคะ คูซีถึง สามพัน ล้านตัวเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตัวโปรไบโอติกในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ไม่ใช่โปรไบโอติกที่มีชีวิตปกติ ดังนั้นนะคะ ประสิทธิภาพนะคะของผลิตภัณฑ์นี้จึงรวดเร็วมากๆ แล้วก็ชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน อาการปวดท้อง ท้องร่วง หรือว่าอาการท้องผูก กรดไหลย้อนนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น หลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ แผลที่ลำไส้อักเสบเนี่ยจะเป็นแผลที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คนไข้หลายท่านนะคะ เคยใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal ของเรานะคะ ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังดูนะคะ เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว ได้โปรดนะคะ ให้ข้อเสนอแนะกันนะคะ คอมเมนต์มาให้กับฉันได้เลยนะคะ หลายท่านนะคะ ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาลำไส้อย่างนี้ แล้วก็ต้องการเรียนรู้แล้วก็สั่งซื้อสินค้าของ Spo Royal ของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแจ้งชื่อเบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้เลยค่ะ